สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ห่างหายไปหลายวัน เพราะว่าในไม่กี่วันนี้ก็มีข่าวหลากหลายมากมายเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอล และก็ใน คลิปนี้นะครับสิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือการเสริมทัพของ ไทยแลนด์ลีก ซึ่งในเลข 2 นี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน โดยเฉพาะทีมโคราชนะครับก็เลือกต่างชาติเป็นผู้เล่นจากฟิลิปปินส์ส่วน Diamond Food นะครับก็เลือกที่จะดึงนุสลาต้อมคำเข้ามาเสริมทัพเหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านมา และ 2 ผู้เล่นนี้นะครับจะเป็นผู้เล่นที่ ใช่จุดเปลี่ยนของเกมหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็มาติดตามกัน สำหรับคนแรกนะครับก็คือดินดินซานติอาโกนะครับซึ่งก็เป็นผู้เล่นจากฟิลิปปินส์ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ทางสโมสรนครราชสีมา ก็ได้มีการประกาศคว้าตัวผู้เล่นนะครับจากฟิลิปปินส์อย่างดินดินซาติกาโกนะครับก็เป็นผู้เล่นที่ มีความสามารถในหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วหัวเสานะครับตีโค้งได้หมดเลย แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในวีลีกมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทเรหรือว่าคุโรเบะก็ได้เคยไปร่วมทัพมาแล้ว แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีความสูง แต่ตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า พอมาเล่นให้กับทีม ของโคราชแล้ว จะทำให้เกมของโคราชนั้นลงตัวและก็เป็นจุดเปลี่ยนของเกมหรือไม่ และก็จะ เป็นเกมและก็เป็นทีมที่น่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ เราก็ต้องมาติดตามรอลุ้นกันในเลขที่ 2 นะครับ ส่วนอีกคนนะครับที่แฟนๆก็ไม่น่าจะเดายากเท่าไหร่นั่นก็คือนุสลาต้อมคำ ซึ่งเจ้าตัวเองก็เคยเล่นให้กับทาง Diamond Food มาแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ในฤดูกาลนี้ก็กลับมาเล่นให้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มากประสบการณ์ โดยปกติแล้วนะครับจากที่เราเห็นจะสังเกตเห็นว่าในเลขแรกที่ผ่านมานะครับ การลงตัวของเซตเตอร์ของ Diamond Food ก็ยังไม่ได้เต็ม 100% สักเท่าไหร่ ทำให้รูปแบบของเกมที่เป็นตัวรุกไม่ค่อยเด็ดขาดมาก และก็ใน เลข 2 นี้นะครับก็หวังว่านุสลาเองก็คงจะมาเปลี่ยนเกม แล้วก็ทำให้ความลงตัวของ Diamond Food มีมากขึ้น อย่างที่หลายๆคนทราบดีนะครับว่า 4 ทีมสุดท้ายของ Thailand League ก็มีหลายๆทีมที่หวังแชมป์อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะทาง Diamond Food เองที่เคยคว้าแชมป์ไปแล้วก็น่าจะอยากมีแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับในฤดูกาลนี้ก็ต้องรอลุ้นและติดตามกันต่อไป ส่วนนุสลาเองนะครับก็จากก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าจะไปเล่นให้กับทางสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากจบลีกไทยนี้จะมีข่าวเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวเราก็คงจะมาติดตามกันเช่นเคย สำหรับ 2 ผู้เล่นที่เราพูดถึงนะครับ เราก็รอดูกันนะครับว่าในเลข 2 นี้จะใช่จุดเปลี่ยนของแต่ละทีมหรือไม่ และก็เป็นทีมที่สามารถอย่างผู้เล่นจากฟิลิปปินส์คนนี้นะครับเพิ่งมาเล่นให้กับไทยแลนด์ลีกหากว่า top form ดีก็มีโอกาสที่จะต่อยอดในฤดูกาลต่อๆไปด้วยนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์กันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ